3ความเชื่อผิดๆที่คนมีต่ออาชีพออดิต สวัสดีครับ ผมเป้ Audit Friend คุยเรื่องออดิทกันอย่างเพื่อนฝูงนะครับ ไปที่ความเชื่อแรกกันเลยครับออดิทคืองานที่ไปจ้องจับผิดชาวบ้านเขานะครับสำหรับข้อนี้ครับผมอยากให้นึกถึงเรือสินค้าที่ลอยอยู่ในน้ำนะครับ หรือว่าเรือยักษ์ที่ไปขวางคลองสุเอซนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเรือสินค้าพวกนี้ครับมันต้องมีคนมาคอยตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับ ว่าโอเคเรือมีรอยรั่วหรือรอยร้าวหรือเปล่าใช่ไหมครับออดิทเนี่ยก็เหมือนคนที่เข้าไปช่วยดูเรือเนี่ยครับ ซึ่งเรือเนี่ยเปรียบเสมือนระบบควบคุมภายในของบริษัทนะครับ ซึ่งออดิทก็จะเข้าไปช่วยดูครับว่าเรือเนี้ยมันมีช่องโหว่หรือรอยรั่วหรือเปล่า แล้วถ้าไม่มีออดิทมาตรวจเนี่ยครับบริษัทก็จะมีความเสี่ยงมหาศาลเลยครับ เพราะบริษัทจะไม่รู้เลยว่าเรือของตัวเองตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพไหนกันแน่นะครับ งานของออดิทเนี่ยครับยังช่วยพัฒนาระบบการควบคุมภายในของบริษัทให้ดีขึ้นด้วยนะครับ และความเชื่อผิดๆข้อที่2ครับก็คือออดิทจะต้องรู้ทุกเรื่องนะครับ ปัจจุบันมีลูกค้าจำนวนหนึ่งครับเขาเชื่อว่าออดิทเนี่ยต้องรู้ทุกเรื่อง แล้วก็มักจะถามคำถามบางอย่างกับออดิทนะครับ เช่นเรื่องภาษีเนี่ยครับ แต่เชื่อไหมครับ แม้แต่ผมเองอะครับที่เรียนจบบัญชีมาโดยตรงนะครับ ผมกลับได้เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับภาษีเนี่ยแค่ 2-3 ตัวเองครับ เรื่องเรียนวิชาที่เกี่ยวกับภาษีมาน้อยก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ความรู้ที่เรียนจบมหาลัยมานานแล้วถึง 20 ปีนะครับ มาถึงตอนนี้มันก็ล้าสมัยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าออดิทคนนั้นเนี่ยมันไม่รู้จักศึกษาเพิ่มเองเนี่ยครับ ก็จะตายคาที่นะครับ คาคำถามของลูกค้านะครับ เช่น ลูกค้าอาจจะถามว่า เอ๊ะแม่ค้าออนไลน์ตอนนี้ต้องมีรายได้เท่าไหร่เนี่ย ถึงจะต้องจดแวตนะครับ ซึ่งคนที่ไม่เคยศึกษาหรืออ่านเพิ่มเองเลยเนี่ย ไม่น่าจะรู้คำตอบนี้นะครับ หรือลูกค้าบางคนอาจจะถามเรื่องกฎหมายที่เฉพาะเจาะจงมากๆนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกฎหมายหรือมาตรฐานบางอย่างที่เพิ่งออกใหม่นะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าออดิททุกคนจะตอบได้นะครับ และต่อไปเป็นข้อ3นะครับ ก็คือเราต้องเชื่อออดิททุกเรื่องครับ เพราะเขารู้เยอะกว่าเราเขาศึกษามาเยอะนะครับ ข้อนี้เนี่ยผิดอย่างสิ้นเชิงนะครับออดิทก็เหมือนกับทุกอาชีพครับ มีทั้งคนที่รู้จริงนะครับ กับคนที่รู้น้อยนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ logic นะครับในการตัดสินเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ บางครั้งออดิทอาจจะ raise ประเด็นที่มันไม่ make sense ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ผู้รับตรวจเนี่ยจำเป็นต้องใช้เหตุผลในการโต้แย้งนะครับ หรือหลักฐานต่างๆ ในการพูดคุยกันนะครับ และความเชื่อผิดๆข้อสุดท้ายครับ ก็คือออดิทเป็นอาชีพที่ทำเงินได้เยอะนะครับ จริงๆแล้วมันทั้งใช่และไม่ใช่นะครับ สิ่งที่ใช่ก็คือ ถ้าคุณเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยแล้วได้เข้าทำงานบริษัท Big 4 ใช่ไหมครับ อาจจะทำเป็น IT Audit หรือ Financial Audit หรือแม้แต่ Internal Audit ก็ตามนะครับ เงินเดือนสตาร์ทของเด็กจบใหม่ครับ สูงถึง 30,000 บาทเลยนะครับ ในขณะที่ถ้าเด็กจบใหม่ไปสมัครงานที่บริษัทอื่นนะครับ ทำตำแหน่งอื่นที่จบบัญชีมาอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะได้เงินเดือนสตาร์ทที่ 15,000 ถึง 20,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Big 4 เนี่ยให้รายได้มากกว่าถึง 2 เท่าเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วครับเหรียญมันมี 2 ด้านครับ ออดิทพวกนี้ทำเงินได้เยอะจริงครับ แต่เขาต้องเอาสุขภาพเข้าแลกครับ เพราะช่วงหน้างบเนี่ยครับ คนที่ทำอาชีพ Financial Audit เนี่ย อาจจะต้องทำงานเลิกตี 2ทุกวันเลยนะครับ ใครจะไปรู้ครับว่าตอนที่ออดิทคนนี้พอแก่ตัวลงอาจจะอายุ 50 up ใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายที่เขาต้องเอาไปจ่ายในการเข้าโรงพยาบาล เพื่อซ่อมแซมตัวเองเนี่ย มันจะคุ้มหรือเปล่าครับกับเงินเดือนที่เขาได้เยอะ กับสุขภาพกายหรือใจที่เขาอาจจะต้องเสียไปในบางช่วงเวลานะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้ครับ ใครชอบเนื้อหาในตอนนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ